รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองนะครับรายการโดยความร่วมมือครับของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการนำคุณธรรมนั้นมาปรับใช้ในชีวิตของคนเราเองนะครับรวมไปถึงองค์กรครับส่งเสริมให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่มีคุณธรรมครับวันนี้เองหากเราจะพูดถึงเรื่องของเวลาเราต้องบอกแบบนี้ครับว่าเวลานั้นมีแต่การเดินไปข้างหน้าครับหมุนเวียนหมดไปทุกๆวันนะครับซึ่งถือได้ว่าเวลานั้นมีค่าอย่างมากเลยทีเดียวหากวันนี้เราจะนำคำว่าคุณธรรมนั้นมาใช้ประกอบกับเรื่องของเวลาจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งถือได้ว่าหลากหลายคนครับมีคุณธรรมอยู่ในจิตใจตัวเองนอกเหนือจากเรื่องของการที่ดูแลรักษาตัวเองดำเนินชีวิตตัวเองบนพื้นฐานของคำว่าคุณธรรมแล้วก็มีจิตอาสาครับในการที่อยากจะสร้างความดีให้กับสังคมและเวลานั้นเราจะหาได้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของคุณจารุวรรณ ชาญเดชรองผู้อำนวยการกองทุนเวลาเพื่อสังคมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอธิบายกันก่อนเลยครับ
ค่ะ
บางคนสงสัยนะฮะ <laughs> ว่า กองทุนเวลาเพื่อสังคมคืออะไรนะครับอธิบายสักนิดนึงครับ
ใช่ใช่ ค่ะ กองทุนเวลาเพื่อสังคมเป็นเอ่อเราเป็นอยู่ภายใต้มูลนิธิสถาบันการประกอบการเพื่อสังคม
อื
อันนี้เป็นโครงการนะคะ
ม ครับ
ภารกิจหลักของกองทุนเวลาก็คือเราจะเป็นตัวกลางที่เชื่อมให้กับผู้ที่ต้องการเวลา
อ่าครับ
คือองค์กรต่างๆที่อยากหาอาสาสมัครอยากหาจิตอาสาเชื่อมฝั่งนี้
อืม
แล้วก็ผู้ที่อยากให้เวลาคือคนที่อยากเป็นจิตอาสา
ครับ อ่าครับ
อยากจะไปช่วยสังคมในด้านต่างๆเนี่ย
อืม
เอาผู้ให้กับผู้รับมาเจอกัน
มาเจอกัน อาโอ้โห
ใช่ใช่ เพ่ราะเราเห็นว่า จริงๆทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
รู้อยู่แล้ว แล้วถ้าเราบริหารเวลากันดีๆ จริงๆเรามีเวลาว่างนะ
อืมครับ
เออ ทีนี้เนี่ยส่วนตรงเวลาว่างเนี่ยถ้าเราได้สามารถแบ่งปันให้สังคม
ครับ
กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสเนี่ยก็จะเป็นสิ่งดีมากๆ
อืม
ชื่อของเราจึงเป็นกองทุนเวลา
กองทุนเวลาเพื่อสังคม
เออเหมือนกับว่า เราอะเอาเวลาเข้ามาเวลาว่างของเราอะเข้ามาอยู่ในกองทุนเนี้ยเออเข้ามาสะสมแล้วก็เออทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยคนอยากได้คนอยากรับมาเจอกัน
ครับ เออ เจอกัน โอ้โฮ สร้างสรรค์มากเลย
โดยที่เอาเวลาเนี่ยทุกคนมีต้นทุนเวลาไม่ต้องเสียเงินด้วยนะ
ครับ เออ ไม่ต้องเสียเงินครับ <chuckles>
เออ เอามาช่วยเหลือสังคมได้ อันนี้ค่ะเป็นเป็นเป็นนิยามของเรา
อืมครับ ก็คือพูดกันง่ายๆแหละว่าคนในสังคมทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการโรงเรียนนะครับหรือแม้แต่บุคคลที่อาจจะทำงานภาคเอกชนหรือว่าทำงานประกอบการส่วนตัวเนี่ยแหละนะครับเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะต้องไปทำเขาเขาเรียกว่าไปเป็นจิตอาสาไปนับชั่วโมงนับเวลาว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
หนึ่งเดือนหนึ่งปีคุณทำความดีอะไรบ้างแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ในส่วนของการกำหนดเอาไว้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในในกลุ่มขององค์กรต่างๆที่เขาอาจจะมีการกำหนดไว้แต่ถ้าเกิดว่าอย่างผมเองเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรแบบนี้ฮะก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงตัวนี้ได้โดยเราจะมามองเลยว่าอ่าส่วนหนึ่งอ่ะคนที่เขาต้องการคนที่เขาต้องการที่จิตอาสาไปทำงานให้กับเขาแล้วอีกส่วนนึงก็คือว่าเอ้ยเรามีเวลาแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปทำจิตอาสาที่ไหนมาเจอกันที่นี่โอ้โหครับ
อืม ได้เลย ที่ไหนอืม ใช่ ทีนี้การเจอกันก็ต้องมีตัวกลางอะ
อ่าครับ
มีตรงกลางแล้วเราเลยมาเจอกันยังไง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเรามีเว็บไซต์เนาะ
ครับ
หลายๆหลายๆแบรนด์ก็เป็นเว็บไซต์ในการที่อาสาสมัครเข้าไปเข้าไปหางานอาสาก็ใช้เว็บไซต์ซึ่งซึ่งก็ดี
อืม ครับ
ทีนี้เราก็มองเห็นว่าเฮ้ยณ ณ ปัจจุบันเนี่ย
อืม
เรามีนวัตกรรม เรามีแอปพลิเคชัน
ครับ
เชื่อว่าทุกคนในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเรามีแอปมากมายเลยนะ
<laughs> เยอะมาก
ถูกว่าแอปสั่งอาหารแอปแท็กซี่ทุกอย่างเลย
ครับ เออ คืออยากได้อะไรเนี่ย search search หาก่อนเนาะเออถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสมาร์ทโฟนก็ติดตั้งแล้วแต่ระบบแล้วกันเขาจะมีแอปพลิเคชันเนี่ยติดตั้งได้เลยเออ
search หมดเลย ใช่ แล้วเราก็จะจับคู่กันไง
ครับ
เราอยากได้อาหาร Grab ก็เป็นคนส่งอาหาร
อ่าใช่ครับครับ
ใช่ไหมเราอยากสั่งอะไรเราต้องการนี้ก็จิ้มไป Grab มีหน้าที่ส่งมาหาเรา
อืม
นั่นหมายความว่าผู้ขายกับผู้ซื้อมาเจอกัน
อืม ครับ
โดยตัวกลางคือ Grab เอามาส่ง ก็ต้องมีแอป Grab อีกเออแอป Grab แอปทุกยี่ห้อ
ก็ต้องมีแอปแบบนี้ฮะ
Food Panda ขออนุญาตนะคะทุกแบรนด์
ครับ
เราจึงมองว่าแล้วทำไมการทำความดีอ่ะเราทำไมไม่ใช้นวัตกรรม
อื ม
ถูกไหมทำไมเราเราใช้นวัตกรรมได้
เออ
คนเข้าถึงความดีได้แค่ปลายนิ้ว
อ๋อครับเออกดเข้าไปเลย
เออ ทำดีได้แค่ปลายนิ้ว
แหมดูคล้ายๆกับคอนเซปต์ของทางเอ่อศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะ Moral Touch นะแค่แบบว่าคลิกนิ้วไปชัด <chuckles> ก็เจอเลยแอปพลิเคชันแบบนี้
ใช่ฉะนั้น แต่นี้สำคัญที่ว่าเราจะเราอยากให้เขาทำบนรูปธรรมที่แท้จริง
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราจึงเอาแพลตฟอร์มนี้เข้ามาซึ่งกำลังทำแอปพลิเคชันนี้อยู่
อืม อื
มันแพลตฟอร์มนี้ในแต่ละหน้าฟีเจอร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่า
ม
วันนี้เราอยู่บ้านสมมติว่าเดี๋ยวสงกรานต์เนี้ย
ครับ
สงกรานต์ใกล้ถึงเนาะ
อืม
เรากลับบ้าน เราไม่ใช่กลับแค่บ้านเราอาจจะเลือกที่ไปทำจิตอาสา
อาครับ
ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปเทศกาลเนี่ยแล้วเราก็ไปทำความดีพาครอบครัว
ครับ อาผ่านครอบครัว
เนี่ย Family ก็ได้เห็นไหมว่างานจิตอาสา
ครับ
ทำได้ทั้ง
อืม
เด็กผู้ใหญ่
ครับ
ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ ก็เลือกเข้าไปแล้วดูว่าเออถ้าเราจะกลับบุรีรัมย์สมมุติเนี่ยเออในบุรีรัมย์เนี่ยมีงานอาสาอะไร
อา
ที่เราอยากจะพาลูกเราเนี่ยไปร่วม
ครับ อา
อย่างเงี้ยก็จะทำให้ทำได้ทั้งครอบครัว
อ่าแบบนี้เนี่ยพูดถึงเราเนี่ยก็คือไม่ปล่อยปละละเลยเวลาให้เสียเปล่าประโยชน์ไปนะครับทุกๆวินาทีของเราเนี่ยไม่ว่าจะทำงานส่วนตัวไม่ว่าจะใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยแต่บาง่ทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปค้นหาในแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราจะมีเวลาสำหรับที่เราไปทำประโยชน์เพื่อสังคมได้ด้วย
ถูกต้องใช่ใช่ ใช ถูกต้องค่ะ
นะครับคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นตัวกลางเนี่ยครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการทำความดีเพื่อสังคมนะฮะแต่ว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะมันจะมีคนที่แอบแฝงเข้ามามิจฉาชีพอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่ <laughs>
ในฐานะเราเป็นตัวกลางแบบนี้ครับเราเราจะต้องหาข้อมูลเราจะต้องมีวิธีการอย่างไรครับในการป้องกันเนี่ยทั้งคนที่ต้องการเวลาและคนที่ต้องการให้เวลาครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยในระบบเนี่ยเหมือนเวลาเราสมัครแอปพลิเคชันเราต้องให้ข้อมูลตัวตนเราเนาะ
ครับ
ให้ชื่อนามสกุลทุกอย่างแล้วเช็คได้ว่าเขาอะ
อืม
มีตัวตนจริงเออ
ครับ ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
ครับ
ทีนี้ภาคองค์กรอ่ะภาคเอ่อปัจเจกทุกคนสมัครเข้ามาเหมือนบุคคลทั่วไป
ครับ
เอาละในภาคองค์กรสมมุติบริษัทห้างร้านก็แล้วแต่ สมัครเข้ามาเขาก็ต้องมีเอกสารของ องค์กรอ่าการันตีให้รู้ว่านี่นี่องค์กรแท้จริงนะเออไม่ใช่แบบว่าเหมือน
อา ครับ
call center ใครก็ไม่รู้
ปฏิต่างขึ้นมา <laughs> ทุกวันนี้โทรศัพท์หาเราอะเนาะอะไรแบบนั้นไม่ใช่
<laughs> ใช่นั่นแหละบอกว่าโอเคมีตัวตนจริงเป็นองค์กรน่าเชื่อถือก็ส่งเข้ามาในระบบ
ครับ ครับ อืม อ
ซึ่งแอดืมินก็จะตรวจสอบเช็คเช็คทุกอย่าง
ม ครับ
เพื่อมันเป็นความปลอดภัยทั้งของตัวองค์กรเองและปลอดภัยทั้งของอาสาเองด้วยว่าเวลาอาสาเขาไปร่วมงานกับองค์กรเนี่ยเขาจะปลอดภัยฉะนั้นเรา เช็คให้ทั้งสองฝั่ง
อาเช็กได้ทั้งสองฝั่งเลย
เออ ใช่แล้วในระบบตัวนี้ก็กำลังคุยกับทีมโปรแกรมเมอร์ว่าเราจะมีปุ่ม เอส โอ เอส ด้วย
ครับ
เอส โอ เอส นี่คือ ปุ่มที่เอ่อเหมือนกับว่าถ้าอาสาเนี่ยลงพื้นที่กำลังจะไปจะทำงานอาสาในในเวลาของเขานะเช่นเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นแล้วเขาเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ อาเราต้อง
เขากดปุ่มนี้มา
ขอความช่วยเหลือ
ได้ขอความช่วยเหลือแอดมินก็จะก็จะติดต่อเขาว่าต้องการความช่วยเหลืออะไร
อืม อา
อันนี้อยู่ในเวลาที่ทำอาสานะ
ครับอาอยู่ในช่วงเวลาทำจิตอาสานะเออไม่ใช่ก็ว่ากลับบ้านไปแล้วแล้วไม่คนละเรื่องกัน
ช่วงเวลาที่ทำงานอาสา อืมใช่ไหมสามทุ่มแล้วกดบอกว่าช่วยมารับยายไปโรงพยาบาลนี้ไม่ได้
<laughs>
เพราะว่าเราไม่ใช่โรงพยาบาลไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนกดกันทั่วประเทศนี้ไม่ได้
เออ เออ ครับ
ฉะนั้นระบบเนี่ยก็จะช่วยแล้วก็ต้นทางในเอกสารในความเป็นบุคคลหรือองค์กรเนี่ยก็จะถูกคัดกรอง
อืม ครับ
เพื่อทำให้มั่นใจว่าทุกทุกคนเนี่ยคนบุคคลและองค์กรเนี่ยมีตัวตนที่
มีตัวตนจริง
ถูกกฎหมายเอ่อ
อาครับ
เอกสารถูกต้องตัวตนจริงถูกต้องอันนี้ค่ะ
ครับ อยากเห็นประสบการณ์จังเลยฮะว่าเวลาเรามาจับคู่ให้แต่ละคนทั้งคนที่ต้องการเวลาทั้งคนที่อยากจะให้เวลาไปเนี่ยมีเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
คือตอนนี้เรากำลังเขียน แอปพลิเคชันอยู่นั้นถ้าเอาตอนที่เราทำธรรมดาเนี่ย
ครับ อาครับ
ยังยังยังไม่เจอแอปเนาะ ประสบการณ์ของคนที่ได้อาสาเนี่ย เขา อาสาเนี่ยต้องเป็นอาสาที่ เขาชอบด้านนั้น
อืม
สมมติหมาแมว
อ๋อ
ชอบเรื่องสัตว์ใช่ไหม
ครับ
ในเว็บไซต์หรือใน Facebook มีเยอะแยะเลยที่เราเห็นในข่าวเนี่ยช่วยหมาใช่ไหมคะนู่นเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นชุมชนหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่ง Facebook อย่างเงี้ยก็จะทำให้คนที่เขารักหมาแมวเนี่ยเขายินดีช่วยแล้วคนที่เป็นองค์กรที่เขารับการช่วยเหลือเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้คนที่จริตตรงกัน
อื ม ครับ มีความตั้งใจเออมีความชอบเหมือนกันครับ
ใช่ความชอบเหมือนกัน
ครับ
จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยมันตรงจริตกัน
เออเราพูดเหมือนงานเลยเนาะเหมือนธุรกิจเลยนะ
ใช่
คือถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจนั้นเนี่ยสมมุติเราจะเป็นเจ้าของกันเนี่ยคือเราต้องมีความชอบ
ใช่ถูกต้อง
มันจะทำออกมาอย่างแบบว่าถูกใจใช่ไหมครับแล้วก็ทำอย่างเต็มที่เลยด้วยความรัก
ใช่ใช่ค่ะ ด้วยความรักเพราะว่าคนที่ต้องการคนที่เข้าใจงานเขาอ่ะ
อืมครับ ครับ
มันก็สำคัญด้วยไม่งั้นเดี๋ยวได้อาสามาที่ไม่เข้าใจกันไม่ได้ชอบแล้วมาเลือกซึ่งซึ่งในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีให้เลือกว่าสนใจหมวดอะไรบางคืนสนใจผู้สูงอายุ
สำคัญมากครับ เออ อ ม ครับ
สตรีก็มีเยาวชนก็มีบูรณะก่อสร้างก็มี
อืม
ศาสนาวัฒนธรรมก็มีเนี่ยพอเขาเลือกตามความสนใจผู้ที่ได้อาสาไปอ่ะองค์กรหรือมูลนิธิที่ได้อาสาไปช่วยอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คุยกันรู้เรื่อง
อื
ก็จะทำงานด้วยใจใจเลยอ่ะ
ม ใจใจเนาะ
เออไม่ได้
<laughs> ให้ใจใจถึงใจ
ใจถึงใจไงเพราะว่าได้คนที่ตรงจริตกันได้คนที่สนใจร่วมแต่ถ้าเกิดว่าได้คนที่ไม่ได้สนใจร่วม
เออแล้วผลออกมาก็คือ สิ่งที่ดี อื ม เออมันมันก็จะแบบนะ
ใช่อาสาก็จะทำแบบ
คือ
ทำดีกว่าไม่ทำแต่ทำแบบ
เออทำดีกว่ามันมันจะเป็นแบบไม่มีความสุข
ไม่ได้เอาใจลงไปด้วยอ่ะ
ใช่ครับคืออย่างนี้เลยครับเอ่อประเด็นนี้เนี่ยสรุปได้เลยนะครับว่าบางทีเนี่ยเราเป็นจิตอาสาก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำงานในหนึ่งเลยงานที่เราไม่ถนัดสองเลยงานที่เราใจไม่รักจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันอาจจะเป็นจิตอาสาเอามีความสุขแหละเหมือนกับว่าอยากมาทำเพื่อสังคมแต่มันไม่มีความสุขระหว่างของการเป็นจิตอาสาอันนี้ก็สำคัญด้วย
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะใช่
ตัวเนี้ยแหละก็เลยจะมาเชื่อมโยงให้คือคุณสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วยความรู้ความสามารถความชอบ
ความชอบความถนัด
ของคุณเอ
เพราะบางท่านเนี่ยเป็นแพทย์เป็นพยาบาล
อครับ ครับอืมครับ
ถูกไหมคะอันนี้เป็นเหมือนเป็นทักษะบางอันเป็น
อืม
skill ทักษะพิเศษ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าใครก็ทำได้ถูกไหมคะฉะนั้นแพทย์พยาบาลหรือวิศวกรหรือนักบัญชี
เออครับ อืม
นักกฎหมาย
อืม
ทุกอาชีพสามารถเป็นอาสาได้
ครับ
ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถเอาใครก็ได้มาเป็นอาสากฎหมายเพราะถ้าเขาไม่ไม่ได้เป็นนักกฎหมายหรือทนายความทนายความอาสาเราก็ยังเห็น
อ๋อไม่ <laughs> ครับเออครับ
ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ความสามารถของ skill ทักษะพิเศษ
ครับ
specialist จริงๆแล้วทุกคนนะมี specialist ในตัวนะ เราจริงๆทุกท่านมีความพิเศษในตัว ถ้าเราค้นหาเนี่ยบางคนเป็นนักสันทนาการ
อืม อ๋อ
เออนักสันทนาการเนี่ยไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ
เอออาใช่ครับอันนี้เรื่องจริงนะเออ
ใช่ไหมเพราะต้องพาบรรยากาศที่สนุกสนานต้อง
ครับ
ice breaking ของที่ประชุม
อืม คือต้อง entertain ได้อะใช่ไหมครับเออครับ
ฉะนั้น ใช่ ฉะนั้นพอเขามาเป็นอาสา องค์กรที่ต้องการอาสาแบบนี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกชื่นใจว่า
ครับ
เขาได้คนที่แล้วได้งานด้วย
ได้ตรง
แล้วได้ช่วยสังคมจริงๆ
อืม ครับ
ดังนั้นบางบางบางเรื่องเนี่ยเป็น skill ทักษะที่เราคิดว่า ถ้าเขาได้เข้าไปเลือกในแอปพลิเคชัน
อืม
เขาก็จะเจอตรงที่เขาสนใจ ก็แล้วก็เจอองค์กรที่ต้องการเขาจริงๆ
อา
อันนี้ก็จะ win-win happy
ครับนะ
ทั้งสองฝั่ง
นึกถึงเวลาสมัยก่อนนะครับบอกว่าเขาบอกว่าเวลาเราทำบุญเนี่ยเราต้องทำบุญด้วยความสุขจริงๆเนาะคืออย่างบางคนเนี่ยเอ่อทำบุญอยากทำบุญจริงๆเลยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่ามีการมาบอกว่าเอ่อสมมุติเราทำไปหนึ่งร้อยบาทเงี้ยแต่ความจริงเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความพร้อมแค่ห้าสิบบาทอะ
ใช่ค่ะใช่ อืม
ความสุขมันหายไป เปรียบเทียบกับตัวนี้ก็ได้เลยนะครับว่าเอาจริงๆเราอยากทำบุญน่ะแต่ให้เราล่งไปทำบุญในในส่วนที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความถนัดความชอบความรักของเราเนี่ยสิ่งที่มันออกมามันก็ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ความสุขมันก็ไม่เกิดขึ้นในจิตใจด้วย
ได้ค่ะ ใช ไม่เต็มที่ถูกถูก ใช่ใช่
นะครับคราวนี้เนี่ยพอเราเห็นแบบนี้แล้วขึ้นมาเนี่ยฮะเวลาตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกองทุนเวลาที่สร้างประโยชน์สุขให้กับสังคมนะครับในการที่จะไปเสริมสร้างเรื่องของความเป็นจิตอาสาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดคุณธรรมหรือว่าคนที่เข้าไปใช้เวลาตัวนี้ฮะมีคุณธรรมยังไงบ้างครับ
ง่ายๆเลย เราเราจะเราอยากจะจะเรียกว่าอะไรดี เหมือนกับในมือถือเราอะถ้าเรามีแอปตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าเราโหลดแอปตัวเนี้ย สะท้อนนิดนึง
อืม
เฮ้ยเราอยากเป็นคนดี
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเราอยากเป็นอาสาไงเราอยากไปช่วยคน
เออใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นเอ่อ คนดีนิยามคนดีคือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
ครับ อืม
อันนี้เป็นธงตั้ง
อันนี้
ซึ่งเป็นคำนิยามของดรแดนอาจารย์เกรียงศักดิ์ท่านบอกไว้ว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
ครับ รวม
มากกว่าส่วนตน
ครับ
เมื่อส่วนรวมเนี่ย เราใช้แอปนี้หมายความว่าแอปนี้เราไปช่วยคนอื่น แอปนี้
อืม
เราไปช่วยคนอื่นนะ
คือประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราคือเรื่องของความสุขเท่านั้น
สุขสุขใช่
นะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีเรื่องของผลพลอยได้ผลประโยชน์อะไรในในรูปแบบเงินทองหรือว่าในรูปแบบอภิสิทธิ์อะไรอันนี้คนละเรื่องกันนะฮะ
ค่ะ
เรามองถึงที่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
ใช่ถูกต้องทีนี้โอเคในแอปนี้เนี่ย
ครับ อืม
เมื่อเราใช้แอปในยุคปัจจุบันอันทันสมัย
ครับ
เราอยากจะให้กำลังใจคนที่ เป็นจิตอาสาเป็นคนดี
อืม
มันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า reward เรามีรางวัลให้เขาด้วยนะ
อืม
เช่นเอาพอเขาทำแล้วสะสมชั่วโมง
ครับ ครับ
พอเขาเช่นเขาลงอีเวนต์หน้างานเนี่ยเขาถ่ายรูปเซลฟี่ว่าเนี่ยเขามาจริงทำจริง
อืม
แล้วโปรไฟล์ทุกอย่างเขาถูกบันทึกไว้แล้วเข้าในระบบโปรไฟล์ส่วนตัวนะ
อืม ครับ
มันจะถูกบันทึกว่าเขาทำไปกี่งาน สะสมไปกี่ชั่วโมง
อืม
แล้วชั่วโมงนี้เอามาแลก reward
อืม
เหมือนบัตรเครดิตอะ
อ๋อ เอามาแลกเลยแลกแต้มแลกแต้ม
เออเหมือนบัตรเครดิตอะแล้วเราก็แลกมันจะเป็นประเภทรางวัล
ครับ ครับ
gadget อะไรต่างๆ ประเภทรางวัล นั่นหมายความว่าเรากำลังให้กำลังใจกับคนทำดี
อืม
ดังนั้นเวลาจับต้องได้
ครับ จับต้องได้ เชิดชูเกียรติได้
ใช่สะสมได้
อา ครับ
วันนี้เขาสมมติสะสมไปห้าสิบชั่วโมงร้อยชั่วโมง สะสมไปเรื่อยๆทำไม่จำกัดแล้วไม่ได้จำกัด
อืม
แล้วถึงเวลาเนี่ยก็ก็จะมีเกณฑ์ว่าโอเคห้าสิบชั่วโมงมาแลกอะไรได้อย่างบางคนก็จะสามารถแลกสมมติไม้เท้า
ครับ อืมๆ ครับ
เราอยากจะแลกไม้เท้าให้คุณตาข้างบ้าน
เออครับเออ
อย่างเงี้ยก็เป็นการทำบุญอีกต่อหนึ่ง
ครับ อืม
ที่เราไม่ได้แลกเพื่อตัวเอง
อา ครับ
เนี่ยเรามีไม้เท้าเอาเห็นคุณตาเดินไม่ถนัดอยากแลกไม้เท้าเราก็เอาชั่วโมงที่เราสะสมไปแลกรางวัล
อืม ไปแลก เป็นการทำความดีอีกชั้นหนึ่งด้วย
เออ ตอนแรกเราอาจอยากจะแลกปากกาเราก็เปลี่ยนเป็นไม้เท้า
อา
แล้วเอาไม้เท้าไปบริจาคให้คุณตา
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเวลาเนี่ยเราอาจจะใช้กับเรื่องของการงานต่างๆครับ การสร้างชีวิตตัวเราเอง การใช้ชีวิตตัวเราเองครับ แต่หากมองไปถึงสังคมนะครับ มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราอยากจะมีความเป็นจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับ ไปสร้างความดีให้กับสังคมครับ เวลาของเราที่ลงไปทำให้กับสังคมนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเวลาที่มีคุณประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้าครับ ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับ
วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา เปิดช่องทางให้คุณติดตามข่าวสารนิติบัญญัติได้ง่ายขึ้นด้วยปลายนิ้ว
แค่คุณเพิ่มเราเป็นเพื่อนกับ ไลน์ วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา
พิมพ์คำค้นหา แอท ที พี Channel
เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดกับทุกช่องทางข่าวสารนิติบัญญัติ ทั้ง Facebook Twitter YouTube Instagram
รู้จักเข้าใจเข้าถึงภารกิจการทำงานของคณะกรรมาธิการในทุกๆมิติ
โดยที่นโยบายไม่ได้กำหนดไว้ แล้วถ้ามีหน่วยงานอื่นจะทำอย่างนี้บ้างท่านจะว่ายังไง
ให้เห็นใจพี่น้องประชาชนผู้อุ้มอุ้มเรา
ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจะได้รับการแก้ไข พบกับรายการบทบาทกรรมาธิการทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่องสิบ
โทรทัศน์รัฐสภาร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ กับสารคดีที่น่าติดตามชม ธรรมชาติ เทคโนโลยี วิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และหลากเรื่องราวที่น่ารู้ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีทางโทรทัศน์รัฐสภา
คุณผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับถือได้ว่ามีอิทธิพลอย่างมากเลยทีเดียวต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนครับบางครั้งบางทีนะครับข่าวที่ไม่ดีนั้นก็ทำให้จิตใจของประชาชนเองนั้นหมองเศร้าไปนะครับหรือว่าอาจจะจิตตกรวมไปถึงอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับกับผู้คนในสังคมกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่หากเป็นข่าวดีแล้วครับก็จะสามารถที่จะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำวิถีทางต่างๆครับที่ได้รับจากข่าวดีนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเราเองนะครับเราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นมีความสำคัญที่จะต้องนำเสนอบนพื้นฐานของความเป็นจริงบางครั้งบางทีนะครับก็อาจจะมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีด้วยในวันนี้เองครับทางด้านของประชาสัมพันธ์นะครับจังหวัดอุดรธานีนั้นเขามีวิถีในการนำเสนอข่าวดีเพื่อที่จะสร้างสังคมที่ดีเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามชมกันครับ
ข่าวดีไม่มีคนดู เป็นคำพูดที่ท้าทายการทำงานของประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ในฐานะสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่นำเสนอภาพเชิงบวกของสังคม ในยุคที่ผู้คนเลือกรับสื่อที่หลากหลายผ่านโลกออนไลน์
ในเรื่องของ ข่าวที่ว่าข่าวดีไม่ค่อยมีคนดูคนชมเนี่ย จริงๆแล้วน่าเสียดายนะข่าวดีๆเนี่ยคือเรื่องสำคัญนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงแล้วก็รับรู้ถึงสิทธิต่างๆของตัวเองตามนโยบายที่ทางรัฐบาลให้มานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ข่าวดีเหล่านี้ถ้าหากพี่น้องประชาชนไม่ติดตามไม่รับฟังหลายๆคนอาจจะขาดโอกาสนะครับ
ในเรื่องของการทำข่าว ในเชิงบวกนะครับทำข่าวของส่วนราชการนะครับ อาจจะได้รับความสนใจน้อยนิดนึงแต่ว่าเราก็ทำนะครับทำโดยยึดมั่น ในเรื่องของจรรยาบรรณของสื่อนะครับ
ความจริงแล้ว สื่อที่ทำหน้าที่นำเสนอด้านดีของสังคม หรือที่เรียกว่าสื่อสีขาว ยังมีผู้คนติดตามอย่างต่อเนื่อง และยังคงทำหน้าที่จรรโลงสังคมอย่างเข้มข้น นำเสนอข่าวสาร สาระที่เป็นประโยชน์ มีความรู้ และส่งต่อไปยังประชาชน ผ่านสื่อสารมวลชนอย่างสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ซึ่งปัจจุบันมีช่องทางการนำเสนอข่าวที่หลากหลายมากขึ้น
เราจะมองว่าข่าวที่เรานำเสนอไปต้องให้สิ่งที่ประชาชนจะได้รับรู้รับทราบ ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราสร้างข่าวสีขาว การที่เราสร้างข่าวสีขาวมันก็ทำให้มันจรรโลงโลกขึ้นนะคะ ถ้าเรานำเสนอในสิ่งที่ เป็นภาพลบใช่ไหมคะ สังคมมันก็จะไม่น่าอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีการนำเสนอข่าวสาร หรือว่ากิจกรรมที่มันดีๆ ที่มันส่งเสริมที่มันดึงคนมาสร้างความรักความสามัคคีเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันทำให้โลกสวยงาม โลกมีสีสัน
ท่ามกลางกระแสสังคมที่เปลี่ยนไป การนำเสนอข่าวที่ต้องแข่งขันกับเวลา และความสนใจของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ยังคงยืนหยัดในการสร้างสรรค์งานข่าวที่ดีมีคุณภาพ เพื่อเป็นเครื่องสะท้อนสังคมในด้านดี ให้ผู้คนได้รับรู้ และยังคงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ในการเติมข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ออกสู่สังคมไทยต่อไป
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีครับที่เน้นย้ำนะครับในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวดีบ้างครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมีจิตใจที่แจ่มใสขึ้นมานะฮะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของการบริโภคข้อมูลข่าวสารเป็นข่าวดีๆก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขขึ้นมาได้ยิ่งในยุคปัจจุบันแบบนี้นะครับเรื่องราวของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นไม่ใช่มีเพียงแค่แพลตฟอร์มในวิทยุโทรทัศน์หรือว่าหนังสือพิมพ์เท่านั้นครับแต่แพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มครับที่เราทุกคนนั้นสามารถบริโภคข้อมูลข่าวสารได้ก็คือแพลตฟอร์มทางด้านของดิจิทัลด้วยนะครับทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นจะต้องมีความรู้เท่าทันต่อสื่อและก็รวมไปถึงปฏิเสธเลยฮะหากเป็นข่าวไม่ดีข่าวปลอมก็อย่าไปบริโภคกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับที่แอปพลิเคชัน Moral Touch ครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับซึ่งจะมีเรื่องราวดีๆอย่างมากเลยนะฮะอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ครับมีตัวอย่างนะครับของการถอดรหัสคุณธรรมในพื้นที่ต่างๆครับเราดูแล้วนะครับก็สามารถนำมาปรับใช้ ในการดำเนินงานในการบริหารจัดการชุมชนของเราครับให้เป็นชุมชนที่มีคุณธรรมได้ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับเพื่อที่จะให้สังคมนั้นมีการนำความรู้เรื่องของคุณธรรมมาใช้กันเยอะๆครับก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ตัว คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับในการเข้าหาคุณธรรมดีๆกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่นะครับกับคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันธิชาญคูหาเรืองรองครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ